สวัสดีสวัสดีจ้าพี่น้อง <c oughs> มื่อนี้ลงหน้าอ่อ,อนเนาะม,มื่อนี้สื้อดีมาซอยได้ผมเมืซอยบ่ได้พออ่อนไปซอยไปซ้ำมือผมน้ำพี่น้อง <c oughs> ลงหน้าตจ <c oughs> เองพอโยิ่นกับเกี่ยวได้ไล่เติบแล้วพี่น้องเลยอาจจะบวเครึงมื่อนี้มีแต่คนห้าเองบ่ได้จ้าพี่น้องเพราะว่าหาคนมันหายอย่างย่างกับบุไปตัวเขาเอาไว้เนะ <c oughs> าะฮะ นั่นแหละไปในโอ้ขึ้เกียวใหไงก่อนเกียวจะไฮหน่อเนห้อไงนะพี่เนาสวัสดีบอปานทองกับสีมาแต่่นไปส่งมนยาเลืองก่อนเนาะนี่พี่เนอะพูดชุบนเกียวตัองเดีย๋ยวจะต้องไว่าเดี๋ยวมหัดมแตรไหนาะชุบนเกียวนะมนี้พไปโอ้าล่หงใหไงเพราะว่าภรรยาเิ่นสีมานะ มีเอาไสิมาปดภาลงเกี่ยวไงน้องมียหน่อยสิมาเกี่ยวเขางานนี้แล้แล้วงอนเขาเท่านี้นะใช่แกลางบุหรอกลางห่างปีบางกี้ก็ปีนี่ตัวแงแต่ไข่ก็มันตายมัหปีบางกี้ห้นีตายเันไทยแล้มันเป็นยางงก่อยย่ไซฟไฮเงย์ไน้องปีบางกี้เขาจานาะตายมัทหยเลยบมดด้เขาจานในปีนี้ดีของเขาือตายพวง กันอันเด้นอกมย้องเบ่กเื่อไปนอสีดถงกมันได้แตเงกันได้่ายังไงแทนน่ะพอเนี่โอ้ยแล้วเพ่นาอเครงแอนเครงแลว่แนมดูเพื่นเาเครงเพ่อนเราแนมไปน้อยเดียวตรนี้เผอันนี้มเบมนเบิดมนเบิดแมนเบ เฮ้ยรอบมนเยอยมากล้วแน้นอนดหมาไปเอววเนี่ยนดีปาเกียวไหวแห้งเลยเกี่ยวขาวเลย่องมันหนาจะอ่อนเพงเหลืองเกี่ยวเาแน่ไหวเลยักสดถ้าบนแหลมมันอีกหายพอนโเอาเครื่องจักรมาตัดเอาพี่นาเออหน้าแขมท่าพอหน้าแคมท่ามันปันสบายอยู่พอส่รนอันนี้ไปใส่ส่รนก็ใส่เครื่องเครื่องอันนี้เครื่องตัดไรกลัว

แ่ว่าอันชื่อพญอกอออันสามสี่หางไฮนี่คือัลบ่มีดะเด็เรียนบินเด็กตมกินพี่น้องเกี่ยวขาน้าสะอ่อนจด้เกียวถามไม่ยเกียวซิฟก็เก็บหัวกํานึ่งอันเกียตัเนี่ยหวงว่าห้งนั่งเตขาเพั่นเก็บแอได้พี่น้อง เด็กโกมค่ะก so, ็คือเขาหยุดเกี้ยวเกี้ยวข้ละไห้เกี่ยวคนละไห้พี่น้องคือแบบมาถือเดียวแห้งนีดข้อนึงกับยุ้มุมผูกข้อนึงอยู่ไหานะอันนี้กลากระเดือดเด้อสอนเป็นเกี่ยวขาวว่าไอ้นาเฟินนะพี่น้องเกี่ยวไหบไม่งอนอ่ะจะคล้องนึงเกี่ยวไหบเหรอเแล้วไหลวใบปันท่านลงมาเดี๋วก่อนเกี่ยวขึ้นเขาอ่ะโจ้กับเกี่ยวให้มันถือบนเขาหน่อก่อ ขขงอ่ะนะวัน <interfer> อ <es> ีฟอรนอ้จแนาะนะเพื่อบอกเหตดเขาเถียคือพันเดียวกันพเดียวกันอสเนพี่น้องเขาพันเดียวกันนี่็นาสดีมัคือคนละคือคนละไส่แว่าคนสูงม่ค่อยนักกว่านักแต่แทวเแค่เถ้กลางนะเกี่ยวไปไหวเดี๋ยอีดอขันเขาหันห่างไปนี้ เน้หางเนาะงยดสิบกอกับบวอดกำหนึ่งอะยสิบกอก็บดกำหนึ่งวดมันเปนห้างเตนนตนึงตอนนะเหเห็อหรอเตนอเรอเหรอเหรอเหรอเอเอเหอเหอเห่อหอเรอเหรอเหรเรอเหนอ่าอเหรเหอเหรอห่อหเอเรเอเหระหรหเตนอเอหรอเหรอเหรอเหรอ่เอ,อ,อเอ นี่ใครยน่ะดีกินได้ไกินไล,ล้วยาแล้วมันตอดปากอืมออ่้แม่ไปเชิญวะเงาบ้างเกี้ยไปะอืมชอนเกี่ยไปเกี่ยไปน่าจะคองเกี่ยวไววเนี่กว่าน่าจะค้องขีอเกี่ยวสายด้วยคนไม่หยาหนะ์หา,าอะไร อาหยาวปได้ก็จเป็นยงสี้คือบห้เ่ปืถิมปล่อเขาซะอ่อนเด้อนาง้เเด้พี่น้องเยอะเตนือขาก็เห็นแมงมันนี่พี่น้องเห็นจเ่า่ีละเด้เด้เด้เีหนตาแล้ว่อยากเพนี่นอ ไปแล้วไปทะเลหลวกมาเห็น,ลลหนจอยไงไบป์ปลาเข้ามาแล้เงามหักกับสีหอดเคร่งก็ไม่แจงเลยแต่ว่าไว้คนนาสะดีมอยู่เพราะว่ามัานขีหลายมันขีหลายขาวบนนะนานสะออนให้เป็นพรอนเลยเพราะว่ารถรถไทยมาหอด อันดาเรียนอะไบ้าเมื่อวานเมื่อวาโอเคบาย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 จ้าตุองดูกระปุกจะเดี๋ยวปีนี่บอไรปีนี่ แมื่อกี้ตอนนี้นะถ้าเราสิทธาลัดนเมั่ก็จะออนทุกนเดี๋ยวเขามาไ้มันจะดมันจะวันนี้มันหมุนตัวเอเด้เยอ่ะนี่ีดนี้น่ะเนนน่อยนี่มาทางนี้มาทางนี้นี่น่ีซื้อกรดอยี่นี่เลยกระดีมล่ดี อาหายสะอาดเลยน่ะสีเคียด้วยขวดขวดเราได้หนิมันดมมันก็มันหูขวดเรา นั è, ่นๆไปท่านมันหลยแท้นั่นนั่นนี่คือบ่มีจ้ะมันมูมุนเนี่ยร่มมไปอ่พี่น้องใส่กินมันก็มาซอกันเดีเดี๋ยวเดีว๊ยตุกตาลาตัวเจี๊ยอเอเออเดีต้นลมแหงก็ได้แบกว่าบางคนนี่พี่น้องใส่แบบสูงตัวนี่พี่น้อง นี wow. ่มันหลีอยู่นี่ยอืมไดีลยวละไปไปละไปละไม่ได้ไปเลยทุ้ไม่ใช่ว้มันหมไปกับปลาลูกคอกได้นั่งไม่ใช่ ที่ส<ช>าครูด้วยเพียงไ,ไ,ได้เลยมีสองโตดครูบุษันตัวหนึ่งเขาไม่แน่เนี่ยหนึ่งพี่หนึ่งมันตานกับปากเลยให้มันมาทางนี้ตานมีเพี้ยนนะ กาดหอยใช่หรอใ่ไะใช่เกียวก่อนเกียวมาทุเกียวมาทุเลยนี่นี่ท่านี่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 เดียนี่เดียมตอนนี้นี่เดียนี่เห็นเหอเเร้าเดี๋ยวจาะเห็น

โอ้ยน oh, ีนก็เกี่ยวขาวยังว ok ่าม่วยมวยอยู่แลขีมึงม่วยได้เห็นหนาไหนกันยเ็นเาไหนกันมึงม่วยได้ยงไปเขไหนตัวนึงล้ มาจอเล่ละลายละมาสีแดงกันกิลัตันนีวเด็นนนเนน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 ีนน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  อะไรสูงปันะก็ย่าสูงสาวปันเลยีจ็กมันนินแหบ่ไม่ล็บ่ะอ๋อาแล้วที่ถายเลยเนอดอู้ดิเตไหมเนี้ยเเจ้าเจ้าท่านชบกระแสมจอไเกี๊ยกไว้และั้นว่าเขียวเกียสเหลียยอดแกนกสี่เกี๊ยกินอีกแล้ว Những tất liệt banana. Ng cho vẫn ở tất đẹp ở Một tất liệt ninh nó ninh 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 này nó Này ninh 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 đây ninh này ninh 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 Mãi ừ. chị cho phụng không phải học hài hát, bằng hài hài hát, bằng môn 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 อันนี้ให้ที่สามเนาะให้ที่สามเลยคืงให้ตอนนี้ก็บสิบเอ็ดโมงคืนเราที่น้องก็เลยพากันขึ้นหากินข้าวกินน้ำตอนแรงลงใหม่นะพี่น้องเนาะเด้อให้ไงให้นั่นให้นั่นแล้วก็ให้นี่อ่าซ้ำให้พี่น้องโอ้ยขึ้นเศร้าไหมก็พี่น้องพอกันมาคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ เอาไว้แล้วเด้อน้าจะดีเลยถึนไปสิบโมงวันหน้าสะว่นงภาคถึงสิบเอ็ดโมงปังเอาขนมโค้งมือถึงเนี่ยเข็นเยอะข้างหน้าพบกันใ่คลิปหน้าจ้าอย่าลืมเลิกกันแล้วก็เซตเด้วยพี่น้องเด้อ